มาวันนี้ใครที่มาหารถครอบครัวมากกว่า เจ็ด ที่นั่งบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มาก เป็นเจ้า Hyundai H วัน Electric ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เป็นโฉม minor change แล้ว จะบอกเลยว่าตอนนี้เป็นป้ายแดงแล้วราคาแรงมาก คันนี้ออกห้างป้ายแดงล้านเก้าแต่ว่าตอนนี้ราคาจับต้องได้ สิ่งที่ได้มาคันนี้เลยที่เห็นเลยนะหนึ่งครับเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาพร้อมกับกระจังหน้าชุดใหญ่ และที่เห็นสำคัญมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี รุ่นนี้สำคัญเลยนะครับคือคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา คันนี้เป็นล้อแม็กลายใหม่เป็น two-tone ปัดเงา บอกเลยว่ารุ่นเก่าอ่ะล้อเนี่ยไม่สวยเท่ารุ่นนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ได้มานะครับกระจกข้างมีไฟเลี้ยวในตัวพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ ติดมาที่กระจกเข้ามาภายในห้องโดยสารบอกเลยครับว่าห้องโดยสารในกลิ่นยังดีๆอยู่ภายในคุมโทนสีครีมนะครับผมพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันเกียร์อัตโนมัติทรงสูง และที่สำคัญคันนี้ไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น เท่านั้น อีกอย่างหนึ่งอำนวยความสะดวกประตูซ้ายขวาเป็นออโต้เป็นบานสไลด์เบาะปรับใช้งานง่าย ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับมีบันไดข้างให้ขึ้นมานะครับแล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางมาก อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่ H วัน มีต่างจากรุ่นอื่นเลยก็คือ เขาสามารถปรับเปลี่ยนที่นั่งจากที่มี เจ็ด ที่นั่งเนี่ยเพิ่มเป็น เก้า ที่นั่งได้ ซึ่งใช้งานง่ายเป็นเบาะตัวนี้พับลงมาสามารถนั่งได้เป็น สาม แถว ด้านท้ายโลโก้ H วัน นะครับด้านบนนะครับสูงนะครับผมแล้วมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว ด้านท้ายครับเปิดปิดใช้งานสะดวกสบาย เบาะเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อวางสัมภาระต่างๆ ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างขวาง อ๊อกเล็ตธ์ออโต้รับประกันคุณภาพไม่มีรถตัดต่อพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมหากพบเจอปัญหาเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวน ใครที่มองหารถครอบครัวมากกว่า เจ็ด ที่นั่งบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ราคาตอนนี้บอกจับต้องได้อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ขายเพียงแค่หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทผ่อนเริ่มต้นแค่ หมื่นห้าพัน เท่านั้น หากใครสนใจคลิกเข้าไปไม่สนใจแล้วลุงโอ๊ตจะจัดให้